แดดอย่างร้อนเลย คลัตช์ติด <laughs> ลืม ลืมว่าจอดนานแล้วคลัตช์มันจะติด จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีปัญหากับตัวเลข ตัวเลข โอ ดี โอ บนเรือนไมล์ก็เลย ไม่ค่อยอยากขี่ เพราะว่าไม่รู้ว่ารถขี่ไปเท่าไหร่แล้ว ถ้าตัวเลขมันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวรอไปทิ้งไว้ศูนย์ ก็เลยเอา NSR ออกมา test ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว ระหว่างรอ จี เอส เอ็กซ์ อยู่ศูนย์เนี่ย น่าจะใช้คันนี้ไปก่อน Hornet ไม่ค่อยอยากขี่ ช่วงนี้ฝนตกขี้เกียจล้างมันล้างยาก แต่ Hornet เพิ่งแบตหมดไปเลยเพราะว่าจอดทั้งเดือนเลย ก็วันหยุดก็คงต้องขี่บ้างแหละ แต่ว่าจะยังไม่ขี่ไปทำงานนะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย NSR นี่เอามาลองดูได้ว่า นมหนูน้ำมัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กับ ท่อเดิมผ่ามันจะ หนาไปไหม เพราะว่าตอนแรก ท่อยังไม่ได้ผ่า แล้ว รถมันวอดอะ วอดแบบเร่งไม่ได้เลย ต้องปล่อยไหลเดินเบาอย่างเดียวอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่คาบูหรือเปล่า อาจจะไม่ได้เป็นที่นมหนูก็ได้ เพราะว่า เห็นคนอื่นเขาก็ใช้เบอร์นี้กัน คือมันไม่ได้วอดตั้งแต่สตาร์ทนะ มันขี่ไปสักพักหนึ่งแล้วถ้าเกิดซัดสักรอบหนึ่งอะ แล้วหลังจากนั้นเหมือนมันท่วมไปเลยอะ น่าจะเป็นที่คาบูมั้ง เพราะว่าอันนี้ก็เปลี่ยนใส่ เอ็น โปร เทียมไปแล้ว เพราะว่าคาบูเดิมที่มากับรถอะ เอ็น เจ็ด อะ มันล้วนมากเลย อันนี้ไม่น่าเป็นไรหรอก คิดว่านะ แต่ก็พกเครื่องมือมาแล้ว คือ ถ้ามันวอดก็เดี๋ยว ลดนมหนูลง พกมาทั้งเครื่องมือแล้วก็นมหนู อาจจะต้องลดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ อืม แต่ท่อเดิมผ่านี่ก็ เงียบกว่าท่อแต่งเยอะเลย ท่อแต่งนี่คือแบบโอ้โหเสียงดังมาก อันนี้เสียงต่างจากท่อแต่งลิบลับ เสียงใกล้เคียงท่อเดิมเลย เพราะว่าผ่าแค่คอ ปลาย ปลายยังเป็นปลายเดิม ไม่อยากให้เสียงมันดังมาก เบรกใส่ปั๊ม อาร์ ซี บี เบอร์สิบสี่มากับปั๊มล่าง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือชุดหน้านี้เป็นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวฉีดหมดแล้ว แล้วคือแบบมันนิ่มไปอ่ะ ทีแรกคิดว่าเบอร์ปั๊มเบอร์สิบสี่กับปั๊มล่างเดิมที่ใช้กับเบอร์สิบสอง มันก็ไม่น่าจะนิ่มขนาดนี้ ปรากฏว่าโอ้โหนิ่มแบบนิ่มมาเลยอะ เดี๋ยวน่าจะต้องแก้ด้วยการใส่สายถักให้มันแข็งขึ้นหน่อย เพราะว่าพออันนี้มันนิ่มอ่ะ เวลาบีบแล้วเบรกมันติดติดนิ้วอ่ะ ยัง ยังไม่ทันอยู่ดีเลยเบรกมันติดนิ้วแล้ว เพราะว่าเป็นคนชอบเบรกนิ้วเดียว พอเบรกนิ้วเดียวมันก็เลยติดนิ้ว ก็ต้องแก้ด้วยการเปลี่ยนมาเบรกสองนิ้วแทน เฮ้ย ท่อเดิมผ่ารู้สึก พุ่งดีแฮะ เสียงไม่ดังดีด้วย อันนี้เครื่องหลวมด้วยนะเนี่ย เปลี่ยนแค่ลูกแหวนไปอย่างเดียว เพราะว่า ไอ้ลูกแหวนชุดที่ติดมากับรถอะแหวนหักไปแล้ว แต่ว่าเสื้อโชคดีเสื้อไม่เป็นรอย ไซส์ standard แล้วก็เสื้อมันก็เริ่มเริ่มหลวมๆนิดนึง แต่ว่ายัง อ้าว ทางปิด อ๋อ ไปได้อยู่ มีทางเบี่ยงอยู่ เสื้อมันหลวมนิดนึง แต่ก็ ไม่ได้หลวมขนาดนั้นอะลูบๆไปแล้วมันก็ยังแบบ นิดนึงอะ มันไม่ได้หลวมเยอะอะก็เลยเปลี่ยนแค่ลูกแหวนก่อน เพราะว่าก้านมันโยกด้วยตอนนี้ก็เลย เดี๋ยวรอเก็บงบผ่าเครื่องทำทีเดียวเลย ตอนนี้ก็ทำแค่ให้มันขี่ใช้งานได้ก่อน อันนี้ไม่รู้เสียงมันจะ ดังเกินไปไหม เพราะว่าไมค์ มันอยู่ตรงปากเลยอะ <laughs> มันไม่มีที่วางไมค์ดีๆอะ มันเป็นหมวกอะไรปีเก่าอะ น่าจะโอเคแล้วมั้ง เมื่อกี้ซัดดูก็ไม่มีอาการวอดวอดวูบวูบอะไร เพราะปกติถ้าเป็นไอ้คาบูเดิมที่มันรวนอะ กับท่อเดิมอะ ถ้าซัดแบบเมื่อกี้ มันจะวอดวุบไปเลย แล้วก็เหมือนทีนี้ก็เหมือนท่วมตลอดไปเลย <laughs> ประมาณว่าแบบหลังจากนั้นคือจะไม่สามารถบิดคันเร่งได้เลย ถ้าบิดคันเร่งปุ๊บวอด ต้องปล่อยไหลกลับบ้านเป็นมาหลายทีแล้ว แต่ว่าไอ้กับคาบู เทียมอันใหม่นี้มันไม่รวนแล้วอะ ยังไม่เคยลองกับท่อเดิมเลย เพราะไม่ไม่กล้า แต่อันนี้ เอาท่อเดิมไปผ่ามาก็เลยลองดู ว่าจะเอาออกมา ลองถ่ายคลิปเล่นๆด้วย ลองตั้งค่า ดี เจ ไอ มาใหม่ จะลองหัดเล่นดู อยากมีคลิปแบบว่า ภาพสวยๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ไม่รู้จะทำได้ไหม ยิ่งตอนนี้ยิ่งแดดจ้าเลยนะ จะปรับแสงยากอยู่ปรับไม่ค่อยเป็นด้วย แต่แสงตอนเย็นน่ะ ปรับง่าย ปรับง่ายมากถ้าเป็นแสงตอนเย็นนะ เออ รอดแล้วถ้าอย่างเงี้ย เอ้ย ไม่วอดแล้วเว้ย ถ้าอย่างนี้โอเคแล้ว ใช้นมหนูร้อยสี่สองได้ ตอนนี้ร้อยสี่สองสี่ห้า คาบูเทียมเอ็นโฟมันปรับเข็มได้ น่าจะอยู่ล็อกกลางมั้งลืมไปแล้ว อันนี้กระจกนี่เป็น NSR สองร้อยห้าสิบ ของเทียม สั่งแอปส้มนี่แหละ คืออยากได้กระจกที่มันแบบทรงเหมือนสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ให้มันยื่นๆออกข้างหน่อย เพราะว่ากระจกเดิมอ่ะมันจะอยู่ระยะประมาณนี้มั้ง แล้วมันมันมองยากอ่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันติดไหล่ แต่ว่าอันเนี้ยโอเคเลย มองเห็นดีเลย แต่ว่าข้อเสียคือขาจับ ใช้ขาจับไฟสปอตไลท์มาทำอ่ะ แล้วมันสั่น เวลาขี่อ่ะมันสั่น แต่ว่าใช้ไปก่อนไม่เป็นไรเน้นถ่ายรูป แต่ถ้าถ่ายจากด้านหน้าก็ดูแปลกๆอยู่ มันก็เหมือนเป็นอะไรโผล่ๆขึ้นมาเนี่ยเหมือน เหมือนรถมันดันไม่ไหวอ่ะ น่าจะเพราะว่าหลวมนี่แหละ คือรอบอะมันไปถึงหมื่นสองได้นะ แต่ว่าถ้าขี่แบบมีโหลดอ่ะ คืออยู่ในเกียร์ มันจะตันอยู่แค่หมื่นเดียว แล้วหน้าไมล์มันขึ้นแค่ร้อยหกสิบโอ้แต่ขี่มันกว่าท่อแต่งเยอะเลยท่อเดิมผ่าเนี่ย ดีจริงๆ น้ำมันหนาอยู่ น้ำมันก็หนาระดับหนึ่งแล้วด้วย ร้อยสี่สิบสอง ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เฮ้ย แต่ลืมเติม auto lube อะ คือมันยังไม่เตือนหรอก แต่ว่าไอ้ก่อนจอดครั้งล่าสุดอะ มันเตือนขึ้นมาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ได้มาไกล เดี๋ยวค่อยว่ากันกลับบ้านไปค่อยเติม ปั๊ม auto lube มันซึมด้วย น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเปลือง auto lube นิดนึง คือมันเปลืองเพราะมันซึมทิ้งไปอะแหม่มันเท่จริงๆเว้ยขี่รถเก่าเนี่ย เออ ก่อนหน้านี้ก็ไอ้นี่ด้วย มีอาการคาบูรวนเหมือนกัน แต่ไม่ได้รวนที่ตัวคาบูนะ มันรวนเพราะสนิมมันลงไปแล้วไอ้ไอ้หัวจรวดมันอุดไม่อยู่อะหัวจรวดลูกลอยอะเพราะว่าตอนแรกใส่กองแบบ มันไม่ได้กองละเอียดอะสนิมมันก็เลยทะลุลงไปได้ ตอนนี้เปลี่ยนมาใส่กองละเอียดแล้ว อาการนั้นก็เรียบร้อยโอเคแล้ว ไม่มีอาการแล้ว ถังมันเป็นสนิมอะล้างเองไม่ไหว เดี๋ยว มีตังค่อยส่งร้านทำสีเขาล้างให้ แล้วก็พร้อมทำสีไปด้วยเลย อืม ส่งข้ามส่งด่วน <laughs> โอ้ย เหมือนคลัตช์ลื่นเลย เหมือนลื่นนิดนึงอ่ะ อ่า Hornet ของเรา เดี๋ยวจอดข้างนี้ดีกว่า เพราะว่ากระจกพับไม่ได้ เดี๋ยวชนกล่อง จอดจนแบบ ตัวแตนมาทำรังแล้ว สมชื่อ Hornet จริง